กาลครั้งหนึ่ง กลางภูเขาแห่งหนึ่งในล้านนาหินงอกสีขาว
มี
รูปร่างเหมือนเจดีย์มีผู้คนนิยมเรียกกันว่าพระธาตุนมผา และที่นี่เองมีตำนานของพระพุทธเจ้า และพญานาคซ่อนอยู่ในความมืดของถ้ำเมืองชื่อเดิมของสถานที่แห่งนี้
และ อ่อน
เล่าต่อกันมาว่าถ้ำดอยศิลา ซึ่งเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ใต้เขาวัดถ้ำเมืองที่ผู้คนมานมัสการมาอย่างช้านานเล่าต่อกันว่า
ลา ใหญ่ ที่อ่อน ลาน
เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกจากเมืองหริภุญขึ้นสู่ดินแดนเหนือทรงพักในถ้ำแห่งนี้โปรดสัตว์โลกและเทวดาตำนานบอกว่ามีพญานาคผู้เฝ้าถ้ำ
เมื่อ ชัย เหนือ นี้ ตา ว่า จำแรงกายเป็นมนุษย์
นำผลไม้และน้ำผึ้งป่าถวายพระองค์พญานาคปิติเพื่อยกย่องทูลขอเส้นพระเกศาเพื่อนำไปบูชาพญานาคเส้นพระเกศามาบรรจุไว้ในหินงอกกลางถ้ำ
มา จึง หา พระ นาค หินนั้น
ถูกเรียกขานว่าพระธาตุนมผาซึ่งชาวบ้านเคารพนับถือเป็นแหล่งศรัทธาและการแสวงบุญของผู้คนในล้านนานี่คือเรื่องราวใน
พระ ผา จน ทา
EP แรก
ของถ้ำเมืองอ่อน
ดินแดนแห่งรอยธรรมและตำนานคงเล่าขานใน
ซึ่งยัง
EP หน้าเราจะพาทุกคนไปค้นหาน้ำทิพย์ฤาษีผู้บำเพ็ญตนความมืดของถ้ำนี้ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ EP หน้าเดี๋ยวเราจะพาไปต่อตอนหน้ากับฤาษีและน้ำทิพย์ค่ะ
รา และ ใน อี ตอน